การเข้าหาธรรมชาติเป็นเรื่องเรียบง่ายมากๆ คุณไม่ต้องมีเป้ใบละหมื่นรองเท้าคู่ละหลายพัน แต่ว่าการที่คุณได้เดินและใช้เวลาไปด้วยกัน สังเกตสิ่งรอบตัวไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่รู้ไปด้วยกัน มันจะเกิดสายสัมพันธ์พิเศษมากๆครับ
ข่าวดีแชร์ได้
ผมชื่อรัฐพลใกล้ชิดครับ ชื่อเล่นชื่อตู่เป็นคนน่าน ก่อนหน้านี้เราไม่ได้อยู่น่าน แต่ว่าเราจะมีลูกก็เลยกลับมาอยู่น่านครับ แต่ว่าพอเรากลับมาอยู่น่านเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเคยทำมาเราอยากทำให้มันเกิดประโยชน์กับน่าน ก็วางแผนไว้เรียบร้อยหมดว่าจะทำอะไร ให้ความรู้ที่เรามีมีประโยชน์กับคนน่าน ก็คือเรื่องนกเรื่องสัตว์ เป็นสิ่งที่เราลงลึกกับมัน แล้วก็มันเป็นอาชีพเราด้วย ก็เลยคุยกันว่าเราจะทำน่านสนุก น่านสนุกก็คือกิจกรรมที่รันโดยคนสามคน คือผมแจน แล้วก็ไลเมฆลูกชายเรา พอตอนเรามาใหม่ๆเนี่ย เราก็ไปทั่วเลยปั่นจักรยานไปกลุ่มฮักเมืองน่าน ใครมีอะไรที่คนทำอะไรในน่านแล้วเนี่ย เราก็ไปคุย คุยว่าเขาทำอะไร พอเราคุยคุยปุ๊บ ปรากฏว่า เอ๊ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปเลย ไม่มีใครสนใจเลย ไม่ว่าจะไปคุยกับใครก็ตาม คือเด็กและครอบครัว ที่ให้คนในครอบครัวมีกิจกรรมร่วมกัน มันไม่มีเด็ก ไม่มีครอบครัวแทรกอยู่ในนั้นได้เลย ไม่มีใครทำ แต่เราคุยกัน เอ๊ะ งั้นเราทำเองแล้วกัน ใช้อะไรก็ใช้ความรู้เรานี่แหละ ตอนแรกเราตั้งชื่อว่าชมรมดูนกน่าน เอาเรื่องดูนกเป็นหลักเลย เพราะเป็นเราถนัดที่สุด ก็นัดตอนเย็นวันศุกร์ ก็มาเจอกันที่บ้านไรเมฆ เจอที่บ้านเรา ก็มาฉายสไลด์ คุยเรื่องนก คุยเรื่องการเตรียมตัว พอเสร็จปุ๊บเช้าวันเสาร์ไปดูนกกัน ก็นัดไปตามทุ่งตามอะไรเงี้ย ก็จัดมาสักประมาณสี่ครั้งเนาะ แล้วก็พบว่า เอ๊ะ ความสนใจของเราของลูกเราด้วย มันไม่ได้มีแค่นกแค่สัตว์ เรายังอยากทำอย่างอื่นเยอะแยะเลย เราอยากอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง เราอยากเล่านิทาน เราอยากทำละครหุ่น เราอยากดูดาว เราอยากทำอะไร ซึ่งกิจกรรมมันหลากหลายมาก เกินกว่าที่จะเป็นแค่ชมรมดูนก เราก็เลยเปลี่ยนว่างั้นเราเราตั้งชื่อใหม่ดีกว่า ให้มันกว้างขึ้น ก็เลยตั้งชื่อว่าน่านสนุก ที่ชูเลยคือเด็ก เอาเด็กนำแล้วทุกคนในครอบครัวมาทำด้วยกัน เพราะฉะนั้นกิจกรรมน่าสนุกคือกิจกรรมสำหรับครอบครัว คุณส่งเด็กมาไม่ได้ คุณต้องมาทั้งบ้าน ที่เราตั้งใจมากๆเลย ตั้งแต่เราคิดแรกๆ หนึ่งคือใช้คนที่เรามี สองคือใช้เงินที่เรามี โดยที่ไม่ต้องขอเงินใคร ไม่ต้องคิดว่าจะไม่มีงบประมาณแล้วทำไม่ได้ เราทำสิ่งที่เรามี มีแค่ไหนทำแค่นั้น และสามคือทำต่อเนื่อง เพราะเราเห็น เห็นมาเยอะมากว่า หลายๆอย่างที่มันกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันขาดความต่อเนื่องเนาะ แต่น่าสนุกไม่ใช้สปอนเซอร์ เราก็เลยทำได้เรื่อยๆ ตามจังหวะชีวิตเรา ตามเงินที่เรามี ตามกิจกรรมที่เหมาะสมในธรรมชาติตอนนั้นๆ หน้าหนาวคุณจะทำอะไร หน้าฝนคุณจะทำอะไรครับ ช่วงนี้ไปดูนกทุ่ง ช่วงนี้ไปดูสัตว์ เอ้ย ช่วงนี้มีปรากฏการณ์ท้องฟ้าเจ๋งมากๆ จัดดูดาว ช่วงนี้ฝนตกทำอะไรพวก outdoor ไม่ได้เราก็จัดทำละครหุ่นอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราจัดต่อเนื่องมา สามสิบแปด ครั้ง และยังจะทำต่อไปเรื่อยๆ น่านสนุกไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวครับ กิจกรรมทั้งหมดไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียว คนมาถามเยอะมากว่าทำไปทำไม ผมก็บอกว่าถ้าเราเก็บเงินแม้แต่บาทเดียว เรากำลังกันคนบางคน เด็กบางคนออกจากกิจกรรม ทุกคนได้ใช้อุปกรณ์ที่ดีมากๆครับ กล้องดูนกทุกตัวที่ทุกคนใช้เป็นกล้องดูนกที่ออกแบบเพื่อการดูนกจริงๆ แล้วก็บางคนเนี่ยที่มาดูนกกับเราเขาก็อยากช่วยอ่ะเขามาฟรีหลายครั้งแล้วเขาอยากช่วย เขาทำอะไรได้บ้าง เขาก็ซื้อกล้องให้เรา แล้วก็กิจกรรมที่เราทำจากแรกๆทำที่บ้านเราเนี่ย เราก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นมากๆ บางกิจกรรมมีคนมาร่วมงานกับเรา เจ็ดสิบห้า คน เรารันกิจกรรมด้วย สามคนพ่อแม่ลูก แล้วเรารับมือคน เจ็ดสิบห้า คนได้ โดยที่ทุกคนยังมีความสุข อย่างสมมติเราจัดไปเดินป่ากลางคืนเนี่ย ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สามทุ่มเนี่ย เราสามคนพ่อแม่ลูกไปสำรวจป่านี้มาแล้ว เกือบสิบครั้ง เพื่อจะไปหาว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง หัวใจของน่าสนุกแต่ละครั้งคือต้องมีไฮไลท์ ซึ่งมันจะอยู่ในความจดจำของทุกคน มันจะสร้างประสบการณ์ร่วมของคนในครอบครัว ทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมเดี๋ยวไปดูใน Facebook ได้ เราจะบอกรายละเอียดทั้งหมดครับว่าคุณต้องเตรียมอะไรบ้าง เขาจะรู้ว่าเขาต้องเจออะไรบ้างระดับหนึ่ง กิจกรรมเราเปิด เปิดทุกอายุเพราะเราออกแบบกิจกรรมให้เป็นอย่างนั้น เด็กน้อยที่สุดที่มากับเราแปดเดือน อุ้มมา คุณแม่โทรมา มาได้ปะมาได้ครับ อุ้มมา อายุเยอะที่สุดที่มากับเรา เจ็ดสิบหก คุณยาย แต่ว่ามากับลูกสาวนะครับ ลูกสาวสี่สิบ สี่สิบกว่า พาแม่อายุเจ็ดสิบหกมา เพราะเราออกแบบกิจกรรมสำหรับครอบคลุมทุกทุกเพศทุกวัยทุกอายุอยู่แล้ว เนื่องจากมันไม่มีผลทางธุรกิจอะไรเลย ความคาดหวังของเราต่ำมาก แม้กระทั่งทุกครั้งที่เราประกาศน่าสนุกเราจะบอกว่าเราจะไม่เคยยกเลิกน่านสนุก ต่อให้มีคนมาแค่คนเดียว เราก็จัด และเราก็จะทำมันเต็มที่เหมือนเดิมทุกครั้ง เพราะเราไม่ได้หวังว่าเราจะเปลี่ยนคนเป็นร้อยเป็นพันได้ครับ แต่เราอาจจะเปลี่ยนเด็กบางคน เราอยากให้เด็กรักอะไรก็ตามนะ หรืออยากให้มนุษย์รักอะไรก็ตาม เราจะรักได้ไงเราไม่รู้จัก เราจะบอกว่าต้องรักษาธรรมชาติ เขาจะรักได้ไง เพราะยังไม่รู้จักกันเลย ไม่เคยเห็นนกที่มันเจ๋งมากๆ สวยมากๆในป่าจริงๆ ไม่เคยเข้าไปในป่าที่มันมีเสียงสัตว์ เสียงนก เสียงแมลงระงมเต็มไปหมด ไม่เคยเดินไปบนยอดเขาที่แบบลมที่มันโดนตัวเรา กลิ่นของป่าแต่ละป่าที่มันไม่เหมือนกัน หน้าที่ของน่าสนุกคือพาคนไปรู้จัก เรามีแค่พาเขาไปรู้จักแล้วกระตุ้นความสนใจบางเรื่องให้เขา แล้วมันจะรอให้วันที่เขาคลิกเอง พอมันรักแล้วอ่ะ มันก็จะเกิดการห่วงเนาะ เสียดาย ใครมาทำอะไรเราก็เราก็จะแบบเฮ้ยอย่าอย่าทำลายนะ จริงแล้วฉันฉันกลัวฉันไม่ได้ดูนกอีก ฉันกลัวไม่ได้เห็นสัตว์อีก แต่มันมีผลดีกับโลก Feedback ที่มันได้ครับ ที่เราชอบมากๆเลยนะ คือพ่อแม่หลายคนมาบอกเราว่า ไม่น่าเชื่อว่าทำไมไปกับพ่อตู่แม่แจนแค่ครั้งเดียว ลูกเปลี่ยนไป ลูกเขากล้าปล่อยมือเขาแล้วเดินไปไกลๆขึ้น ลูกเขากล้าจับดิน ลูกเขาแบบเขาบอกเขา Amazing มาก ไม่น่าเชื่อว่าไปกับน่านสนุกสามวันลูกเปลี่ยนไปเปลี่ยนยังไง เขาอยู่ได้รอเป็นค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาอยากได้แล้วเขาต้องได้เดี๋ยวนั้น พอไปน่านสนุกปุ๊บบอกว่า ไม่เป็นไรหนูรอได้ และอีกอย่างหนึ่งคือความสัมพันธ์ อันนี้เห็นชัดเจนมาก ถ้าเราไปสบายทุกครั้ง เราจะไม่มีความทรงจำพิเศษครับ มันไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ล้ำลึกที่ลึกซึ้งได้ ไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวหรือใครก็ตาม แต่พอไปป่าด้วยกันพ่อแม่ลูกเนี่ย มีคุณแม่คนหนึ่งมา บอกว่า เป็นครั้งแรกที่ลูกเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้ฟัง เพราะว่าเขารู้ว่าพ่อแม่เป็นที่พึ่งของเขาได้จริงๆ พ่อแม่คือคนที่เขาไว้ใจได้สนิทใจจริงๆ น่าสนุกจะเริ่มจากสิ่งง่ายๆ ให้คนแบบรู้สึกว่า เฮ้ย เจ๋งว่ะ ทุ่งนารอบบ้านฉันก็มีอะไรให้ดูเยอะหมดเลย แต่เราก็จะบอกเสมอว่า แต่ป่ามันเยอะกว่านี้ ถ้าเราไปอีกนิดนะ เรายอมไกลอีกนิดนึง ไปจากบ้านเรา ลูกจะว้าว คุณจะว้าวกว่านี้ แล้วเราก็พาเขาออกไปไกลเรื่อยๆ การเข้าหาธรรมชาติเป็นเรื่องเรียบง่ายมากๆ มันไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม มันไม่ใช่เรื่องของความซับซ้อน คุณไม่ต้องมีเป้ใบละหมื่น รองเท้าคู่ละหลายพัน แต่ว่าการที่คุณได้เดินและใช้เวลาไปด้วยกัน สังเกตสิ่งรอบตัวไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่รู้ไปด้วยกัน มันจะเกิดสายสัมพันธ์พิเศษมากๆครับ ซึ่งมันต้องเป็นที่ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ เป็นที่ที่แบบมีอะไรแปลกใหม่ที่คุณไม่เคยเห็นจริงๆ มันจะสร้างอะไรพิเศษ ต้องลำบากระดับหนึ่ง ยาวนานระดับหนึ่งครับ ง่ายมาก ไม่ต้องใช้เลยเลย